สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เราพาเพื่อนๆช่องน้องพอตเตอร์แพตตี้นะคะ มาดูว่าน้องพอตเตอร์จะพาเพื่อนๆมาดูแมลงปอแล้วก็แมลงอะไรตามไปดูเลยค่ะ
ครับ
ไหนดูสิ เอาเอาเอาวิ่งแมลงอะไรเนี่ย นี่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  นี่นี่นี่ นี่นี่นี่เพื่อนๆเห็นไหม พี่ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยกล้องจับไม่ได้เลย นี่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 เอ้ย เอ้ย มันจับไม่ได้เลยกล้องอ่ะ ไหน
มด
ไหนอันนี้ไหน
มด
ตัวนี้มดเหรอ
เห็นไหม
ไหนมันทำไมมันจับไม่ได้เลยพอเตอร์ดูสิ
นั่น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 เห็นไหม
ไหน
น่ะ มดอะ
มดแดง เห็นมดแดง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  มดแดงจริงๆด้วยครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูอะไรครับเตอร์
ก็อีกตัวหนึ่งนั่นน่ะมันบินอยู่ครับ
เราหาตั๊กแตนไม่ใช่เหรอ หาตั๊กแตนแล้วก็หาอะไรดีครับ
อยู่ไหน
อุ้ยแมลงปอสีดำ นี่ไงนี่ไงเพื่อนๆดูสิอุ้ยมันบินไปแล้วบินไปแล้ว
ตัวหนึ่ง
นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งอ่ะ นี่ไหนดูดิดูดิ นี่แมลงปอสีดำ นี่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  อ่ะ อ่ะเราไปหาอย่างอื่นต่อดีกว่าครับ อุ้ยอันนี้ตัวอะไรเตอร์ นี่นี่นี่ มันเป็นตัวอะไรอ่ะ
โอ้ไม้เขียนดูไหมครับ
เอาไม้เขี่ยดูเหรอ
ใช่ครับ
ไหนเอาลองลองลองดูสิ โอ้เพื่อนเพื่อนอันนี้มันตัวอะไรครับพอมีใครรู้จักไหม พอเตอร์ว่า ตัวอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวลองเฮ้ย จับดูดีๆจับดูดีๆเว้ย เว้ย <laughs> กลัว เอ้ยเดี๋ยวมันจะบินใส่ ไหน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  เอ้ยบินไปแล้ว
นี่นี่นี่
ไหนไหน
นี่นี่
มอเตอร์กล้าจับไหม บินได้บินได้เจอดู เอ้ย ไม่มีตกใจ
นี่ไงครับ
ไหน
เห็นไหมครับนั่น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 
โอ้บินไปแล้ว จะมาหาตัวอะไรอีก ไหน มีอีกไหม อุ้ยนี่นี่ไงนี่ไงอุ้ยอย่าไปตีอย่าไปตีเพราะว่าเดี๋ยวปล่อย
อีกเลย
ปล่อยไปปล่อยไปเนี่ย เขาจะบินไปจับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แต่บัตเตอร์ลองเดินดูสิ
ไปกอดตรงนี้แล้ว
ไหน
กอดตรงนี้แล้ว
พอตรงไหน
ตรงนี้อุ้ย
ไหนไหนไหน
นั่นน่ะมันบินอยู่ไม่ใช่ต่อ
ปาร์ตี้เห็นอะไรไหมคะ นี่ไง นี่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  อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ปอย
เฮ้ยทำไมมันจับไม่ได้อะ เออมันจับมันจับตัวนี้ไม่ได้เลยเตอเอ้ย
เฮ้ย ระวังต่อด้วยนะครับ
ฮะ
อยู่ใกล้ๆนั่นน่ะ
ไหน อุ้ยต่อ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  นี่ไงเตอร์นี่ไงอีกตัวหนึ่งอ่ะ เนี่ย โอ้ยมันทำไมมันจับในตัวนี้ไม่ได้รู้ไม่รู้เตอร์
แมงไม้
ฮะ
แมงไม้อ่ะ
นี่ไงเราจับได้แล้ว ตัวนี้ไงที่เราเจอน่ะเตอร์ มันมีหลายตัวด้วยนะ
ไม้ มันบินไหล อันนี้คือตัวผู้
อันนี้คือตัวผู้เหรอเตอร์รู้จักได้ไงว่ามันเป็นตัวผู้
ใช่ ตัวเมียที่มันบินอ่ะมันคือตัวเมีย
เหรอเราไปดูตัวอื่นกันต่อดีกว่าปะ
ตัวผู้มันเกาะ
เออปะ
เลยครับ
อ่าตามพอตเตอร์ไปเลยนะครับ พอตเตอร์จะพาเพื่อนๆไปดูอะไรอีกครับ
ไปเจอเขาต้องเจออะไรกระโดด
เจออะไรกระโดดเหรอครับ ใช่ตั๊กแตนหรือเปล่า หรือว่าตัวอะไรครับ พอตเตอร์สำรวจอะไรอยู
แล้วตัว่ผู้
อะไรอ่ะ
ตัวผู้ไอ้เจ้าตัวแม่มันไปเกาะอยู่ตรงนู้น
อันนี้เหรอ
ตัวผู้แหละ
นี่ไงนี่ไง
ชี้เตือตอนกลางคืนไปแล้ว
ผีเสื้อตอนกลางคืน โอ้
โอ้ยฮิตเตอร์ตอนกลางคืนอยู่นั่น
ไหนอันนี้นี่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 อยู่นี่นี่นี่ นี่ไงผีเสื้อที่พอตเตอร์ว่าน่ะ
ยายฉันต้องเจอฮิตเตอร์ตอนคืน
ผีเสื้อตอนกลางคืน
ใช่
อ้าวแล้วมันเป็นไหนแล้วล่ะครับ
เรียงไม้ไม้หรือเปล่า
อันนี้ใส่ไหนไหนแมลงไม้หนูอยู่ไหน
ก็มันไม่มาอยู่
เอา หาอะไรอีกครับเนี่ย
เราจะต้องระวังก่อนเราจะต้องลงตรงนี้
เราจะต้องระวังเฮ้ยระวังตกนะ เอ้ยเดินเดินเดินโอ้ยเดินเดี๋ยวสิ ออกออกระวังตกระวังตก
เราจะต้อง
ไม่เดินเข้ามาตรงนี้ก็ได้นี่
ไม่
เนี่ย ไหนเห็นหรือเปล่า ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
โอ้ ต้องต่อมันไปแล้วเนาะ
ฮะ
ปล่อยไปแล้วเนาะเนี่ย
ใช่ครับ พอตเตอร์บอกสิครับว่าตอนเนี้ยมันมันมืดหรือยังครับ มันมืดใกล้มืดหรือยังครับนี่
ยัง ไปมืดแล้วครับ
ใกล้มืดแล้วเหรอครับ อ้าวแล้วตอนเนี้ยเราเรามาเรามาเดินดูแล้วก็มันจะเห็นแมลงปอแล้วก็
ปอไม่ปอไม่ปอ
เห็น แมลงผีเสื้อต่างๆนะครับ ไหนดูสิครับ ไหนพอตเตอร์เจออะไรอีกแล้วครับ ไหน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 
เดี๋ยวมันมีไม่เป็น
เดินไปไหนอ่ะ มันบินไปไหนครับ ไหนไหนไหน ไม่เห็นมีเลย
โอเคมันหลบอยู่อ่ะ
มันหลบอยู่ตรงไหนล่ะครับ
เอาไม้มันเขี่ยมันก็จะบิน
เอาไม้มาเขี่ยเหรอ
ใช่ไหม
ไม้อยู่ไหนล่ะครับ เราไม่ได้เอาไม้มาด้วยเลย
ก็ไม้
ไหนยุงกัดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
ไม่
ไม่มี
อ่าอ่าเดินไปต่อเลย ไหนดูซิมีอะไรอีกครับ
พอดี เต็มเลย
พอตเตอร์ต้องบอกเพื่อนๆด้วยสิครับว่าตามเตอร์มาดูเลยครับ
แมงหวีครับ
อะไร
แมงหวี
โอ้ยแมลงหวี่แล้วเพื่อนจะเห็นได้ยังไงครับแมลงหวี่อ่ะดูสิ ตัวเล็กนิดเดียวเอง ไหน
ผมเห็นอะไรก็ไม่รู้ครับ
เห็นอะไรล่ะครับ
นั่นนะครับ
นั่นนะครับอันไหนครับ เอาต้องบอกเพื่อนๆด้วยสิครับ เห็นอะไรครับ
เห็นไหม
ไหนต้องบอกเพื่อนๆสิ
นั่นน่ะ นี่
โอ้ยมันมองไม่เห็นหรอครับ มันมีแต่ต้นไม้ใบหญ้าเดี๋ยวสิ
เห็นไหม
ไหนไหนไหนเฮ้ยมันเป็นตั๊กแตนหรือเปล่าหรือว่าเป็นแมลงปอ ไหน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 ดูซิดูซิ ไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยครับ
ไปกันหมดแล้ว
โอ
เฮ้ย้นั่นนั่นนั่นใช่เปล่า
ย ตอนนี้มันก็มืดแล้วนะครับ เอาเอาเอา
นั่นน่ะ
ไหน มันเป็นแมลงปอนะครับเตอร์ แต่เราไม่มีเราไม่ได้เอาไม้มาจับ เราปล่อยไปเถอะ
ใช่เปล่า
ฮะ
ดูกันนั่นน่ะ
ไหนไหนไหน
โอ้ไม่
อยู่ไหนอยู่ไหนครับ
เฮ้ย
อุ้ยระวังระวังตก
ตัวอะไร
ระวังตก
ตัวอะไร
ไหนอ่ะ
แล้วก่อแล้วมันเป็น ปีกมันคือไฟ
เอ้าต้องพูดกับเพื่อนๆว่าพอตเตอร์เห็นอะไรครับเมื่อกี้
ลาย
พอตเตอร์เห็นอะไรนะครับเมื่อกี้
เขาต้องเห็นผีเสื้อลายไฟ
เอ้าพอตเตอร์เห็นลายไฟเหรอผีเสื้อลายไฟมีด้วยเหรอครับ
มีด้วย
มีได้ไง
เมื่อกี้เขาต้องเห็นมามาก่อนตรงนี้แล้วก็บินบินอ่ะ
โอ้โห ตาดีจังเลยทำไมมันมีมองไม่เห็นเลยครับ อ่าเดินไป เอ้าท่าเต้นท่าเต้นดูสิหัวลำโพงรอด้วย <laughs> ตอนนี้พัตเตอร์ก็กำลังสำรวจดูอยู่นะครับ ใช่ไหม หนูหาอะไรเจอบ้างหรือยังครับเนี่ย
ยัง
โอ้ย ไม่มีอะไรให้เพื่อนๆดูเลย เห็นแต่ตั๊กแตนแล้วก็เห็น อุ้ยแมลงอะไรนะเตอร์ดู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 บินไปแล้วโอ้ยบินไปแล้ว
อะไรกอก
แมลงกอก โอ้ย มันบินสูงมากเลยเมื่อกี้ลืมให้เพื่อนๆดูเลย
นู่นน่ะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูก่อน
อ่า เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้นะคะอ่าใกล้จะมืดค่ำแล้วนะคะ น้องพอตเตอร์น่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาติดตามคลิปต่อไปดูนะคะ ตอนนี้น้องพอตเตอร์พาเพื่อนๆมาดูแมลงปอแล้วก็แมลง
อะไรอยู่ข้างในนั้น ครับ
อ่า
อะไรอยู่
ผีเสื้ออะไรนะครับ
อะไรอยู่ในนั้นครับ
อะไรอยู่ในนั้นน่าจะไม่เห็นแล้วนะครับ มันเริ่มมืดแล้วเนี่ย เรากลัวแล้วน่ะ เดี๋ยวจะจะมีอะไรออกมานะครับพอตเตอร์ไม่กลัวเหรอครับ พอตเตอร์กลัวไหมครับ อ่าฝากบอกเพื่อนๆสิครับ หันมาเร็วครับ ฝากบอกเพื่อนๆกดติดตามช่อง Potter Patty ด้วยนะครับ
บาย
อ้าวบอกเพื่อนๆก่อนสิครับ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Potter Patty ด้วยนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
จะเป็น
สวัสดีครับเลยโอเค
ครับจะเห็นตาเป็น
โอเคครับ